ชอบ
เหมือนตัวเองปะ
เป็นไรไม่มีไม่เคย
ไม่เคยเว้ยไม่เคยคิดไม่เคยคิด
ไม่เคย เป็นคนกรุงเทพ เป็นคนกรุงเทพแต่กำเนิด
เออ โอ๊ยน่ารักอ่ะเอาเลย
ไม่ดูแล้ว
อะไร
ไม่
มันเป็นการแสดงค่ะคุณแม่ค่ะ เย้
เย้
กลับมาพบกันอีกแล้วเพราะเราคือ Why Class สวัสดีค่ะ
Why Class สวัสดีค่ะ
เราจิ๊บคนเดิมคนดีเองจ้า
นิ้งหน่องคนสวยเองจ้า
วันนี้เราจะทำอะไรกันคะ เอา
เราจะมา react เรื่องห้องนี้พี่ให้นาย
ใช่แล้วจ้า Roommate the series EP 3
EP 3ไม่ได้ต้องจริงอย่างนี้
โอเค โอเค เดี๋ยวโดนแบน โอเค พี่หน่องเป็นยังไงบ้างดู EP 1 และ EP 2 ไปแล้ว
ถือว่ากำลังเข้มข้นเลยนะ เพราะว่าตอนนี้คือเนื้อเรื่องเนี่ย เริ่มมีดราม่าด้วย
เริ่มมีปมขึ้นมา
ใช่เริ่มมีปมเล็กๆ
ใช่ จิ๊บก็ว่ามันจะเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆ เพราะว่ามันมีตัวชูโรง เช่นแบบน้องมะปราง
ใช่
ดูแล้วรู้สึกว่าเหมือนตัวเองเลย งงมากเลยอะ
เหมือนส่องกระจก
เหมือนส่องกระจกมากเลย รู้สึกว่าแบบเฮ้ยนี่อีจิ๊บไปทำหรือเปล่า แต่ว่าไม่ใช่นะจ๊ะ เพราะว่าสวยกว่า
มันหน้ามันโหนกหนอ
โอเคงั้นไม่ให้การเป็นการเสียเวลานะ เราไปดูกันเลยจ้า
ไปเลย
ขาขาวอ่ะ
นี่พี่หายไปไหนมาไลน์ไปก็ไม่ตอบ
ต้นขาน้องอ่ะ เนียนอ่ะ
เนี่ยเขา
ขอดูหน่อยได้
ไม่ได้จับโทรศัพท์เลย
มีความเปียกปม
นี่ผมโทรไลน์ไปขนาดนี้ พี่ไม่ยอมรับเลยเหรอ เป็นไรวะ
ดุเป็นเมียเลย
โทรศัพท์กูแบตหมด กูไม่ได้เช็ค กูก็เลยไม่ได้ชาร์จอ่ะ
แล้วทำไมกลับมาดึกขนาดเนี้ย
ก็ติดฝนไง
ฝนมันตกมึงเห็นไหมเนี่ยว่าตัวกูเปียกอ่ะ
มึงเห็นปะเนี่ย มึงเห็นไหม
แล้วนี่พี่ไม่คิดจะบอกผมเลยเหรอว่าพี่จะไปไหนทำอะไร กลับกี่โมง เบอร์ติดต่อผมก็ไม่มี
เออ
นี่อยู่กันมาตั้งหลายเดือนแล้ว พี่ไม่คิดจะให้เบอร์ผมเลยเหรอ
มึงเป็นอะไรกับกูนักหนาวะ
เคยมี
กูบอกอยู่ว่าแบตหมด ฝนมันตก
มึงจะเป็นมึงเป็นไร
มึงฟังกูปะเนี่ย
ตบอยู่
แล้วเป็นเหี้ยอะไร จะโมโหกูทำไม
ก็กูเป็นห่วงมึงไง
เอาแล้ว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 
จริงต้องมีแบบเอฟเฟกต์
เออ
ประตูหัวใจขึ้นแล้วนะ
กูขอโทษ โทรศัพท์มาดิ กูพิมพ์เบอร์ให้
เออ เบอร์โทรอื่นจะได้ยินเสียงรอสายแบบแบบแบบให้รอ
แบบแบบแบบนี้เหรอเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
บอกรหัสใครจะรู้วะ
เมมว่าอะไรก่อน
130323
เมมว่าอะไร
เบอร์ตัวเอง
โอ๊ย เมมว่าเบบีค่ะ
เบฟเบฟ
เบส
อืมเบอร์กูกูเมมชื่อให้แล้ว
เมมว่าอะไรไหนขอดูหน่อย เสือก
ขอขอเธออยู่ข้างๆกัน
เนี่ยหล่อเนี่ยดูดิ เออหล่อ
ขอมีเธอและฉันกับความรักที่แสนงามต่อจากวันนี้มันจะเป็นเช่นไร
ตัวเล็ กตัวเลยไอ้สาว
ปล่อยหัวใจมันพาความรักไป ขอเธออยู่ข้างๆกัน ขอมีเธอและฉันกับความรักที่แสนงามต่อจากวันนี้มันจะเป็นเช่นไร ปล่อยหัวใจมันพาความรักไป จากใจดวงหนึ่งของฉัน มอบให้เธอ
อืม
ฝนตกอ่ะเนาะ
ไม่สบายแหละ
ฉีดยาให้หน่อยสิ
อืม เป็นเหมือนฉันเลยป่วยบ่อย ป่วยเพราะว่ากระหม่อมบาง
หัวบางโชว์น้องเหมือนกระลอกเลย บอกบาง ก็กดไม่ได้นะ เหมือนเชชู่เลยยุย รูปต่ำไปอีก
ไม่ได้
ต่ำ เปิดเปิด เปิดเป็นพี่พี่จะเปิดแล้วก็ลงไปลูบ พูดมากไม่ได้เดี๋ยวที่บ้านเขารู้ว่าแรดเนี่ยเขาไม่รู้มาก่อนเลยนะเนี่ย
ไม่ทัน
เอาไม่ทันหรอ อันนี้คือภาพลักษณ์นะคะทุกคนจริงๆเราไม่แรด
เปิดประตูออกมา
ร้อย
พบเธอคนเดียวที่เข้าใจ
จ้ะ
เปิดประตูออกไป ในใจฉันมันสับสน
ขนลุกขนาดนี้ แล้ว <laughs> ก็จะมาทำ
คิดแล้วมันกังวล
ตื่นเถอะหนูตื่น
ว่าหัวใจเกิดอะไร สุดท้ายแล้วทำไม ต้องคิดถึงเธอทุกที ฉันเอง ยังไม่รู
เอาข้าวมาไม่กินวะ
้ ตัว ฉันเอง แค่อยากจะพบกับเธอ
ไปทำตอนไหนวะ
เขาก็ซื้อมา
อ๋อ
เพราะหัวใจ
แหละ
มันบอกว่ารักเพราะหัวใจ มันบอก ต้องรักเธอ จะทำไง เมื่อใจ เป็นของ
ชอบผู้ชายเวลานอนแบบปูที่นอนสีพื้นอะ
เธอ สุดท้ายต้องพบเธอ
มโนแป
สุดท้ายต้องรักเธอ เธอคนนี้
นอนนานขนาดนี้หาหมอไหมคะ
หนูกลับมาเรียนแล้วอะยังไม่ตื่นอะข้าวไปดูเช็คไปข้าวไปดูข้าวก่อน
พี่เจมส์
ถ้าข้าวไม่ยุบอะ
อืม
พี่เจมส์
เรียก เรียกหมอเหอะ
อ๋อ นี่ยังไม่ไปเรียนอีกเหรอ
โอ้โห
เขากลับไปแล้ว
ผมเลิกเรียนแล้วนี่มันเที่ยงแล้วนะ
ตลาดวายแล้วแม่
สอบมิดเทอมแล้วจ้ะ
อย่าลืมกินโจ๊กด้วย
ไม่นานขนาดนั้น
อ๋อ
ยังไม่ได้กินข้าว
นี่ค่ะเลย
ทำไมอะ
มียาให้ด้วย
ยิ้ม
นี่ มึงแอบวางยากูปะเนี่ย
อืม
ถ้าผมคิดจะฆ่าพี่อ่ะพี่ไม่ได้มานั่งป่วยอยู่ตรงนี้หรอก
แล้ว ยากับโจ๊กนี่เท่าไหร่อ่ะ
ไม่เป็นไร
ขโมยเข้ามาให้ดีเหมือนกัน
งั้นกูจ่ายเป็นอย่างอื่นแทนแล้วกันนะ
ตัว25ยา30
ถูกปะ
พารา
อ๋อ ยิ้มยิ้มทำไมลูกยิ้มทำไมหนูยิ้มทำไมงงมากแม่ เกิดมาไม่เคยมีใครซื้อยาให้อีกแล้วกู
อืม
โอ้ย อืมเข้าค่ะ
ต้องเข้า
เข้าต้องเข้าแล้ว
เข้าช่องเราได้นะคะ
เข้าช่องเราได้นะคะเพราะว่าที่สุดนะบานมาก แต่มันคู่รับทรีทเมนต์ฟรีเราแอปเป็นแฟนกันบ้างป่ะพี่หนุ่ม
จะคงเชื่อหรอ
มึงเป็นอะไรเนี่ย
เปล่า
จะชวนไปทำทรีทเมนต์
อ๋อแอบดู ต้องติดฟิล์มกันรอยนะเอ้ยไม่ใช่กันรอยก็เออนั่นแหละ
แต่เสือก
มึงดูแลมาดูดิ
เออเป็นไงล่ะ สนใจปะล่ะ
มึงเป็นปะเนี่ย
เป็นบ้าอะไรหรอก
ไม่มีไม่เคย
ที่คณะเขาจะให้ถ่ายโปรโมท
ไม่เคยเลย
ไม่
อะ
ไม่เคยคิดไม่เคยคิด
เคย
อยากหน้าตาดีบ้าง นี่ฟรีเลยนะแค่แต่งชุดเป็นคู่เอง
เฮ้ยแต่ถ้ามึงเป็นมึงก็ บอกกูได้ กูโอเค กูเข้าใจเว้ยกูรับได้ กูเข้าใจ
เออว่ะ
เข้าใจใช่ปะ
เออดิ
มา
เข้าใจกูเข้าใจ
ไม่ได้
เข้าใจใช่ปะมา พี่น้องนอน
วันนี้เขาแต่งหญิงมาเลย
ไปเป็นเพื่อนผมหน่อยนะ ได้ปะไปกับผมหน่อยได้ปะ นี่ฟรีเลยนะแค่แต่งตัวเป็นคู่เอง ได้ไหม
เออเออโอเคจริงปะเนี่ยได้
เอ้า หยอกง่ายเนอะชอบผู้ชายหลอกง่ายอย่างเงี้ย
วันเสาร์นะ
ฮะ
วันเสาร์
วันเสาร์เหรอ วันเสาร์
ไม่ต้องนึกนะ
อ๋อเออ
หยุดเรียน
ได้กูว่างวันเสาร์พอดีเว้ย
กูอยู่หน้าฟรีเพื่อหน้าเพื่อความปังค่ะน้อง
แต่ก็ไม่รู้จะตื่นหรือเปล่านะ
ตื่นดิเดี๋ยวผมปลุกเอง
เออโอเคปลุกให้ตื่นแล้วกัน
ฟินอ่ะ พี่หน่องเป็นผัวหนูเหอะ
ไม่ได้
เอาไม่ได้หรอ
ผิดผี
ขอยืมหน่อย
ไปไหนอะ
ไม่ได้
อยากมีแบบนี้อะแม่
ฮะ
ไปไหนอะ
อ๋อ <laughs> เดี๋ยวกูไปเข้าห้องน้ำแป๊บหนึ่ง
ทำไมนะ
ไม่ต้องตามนะเดี๋ยวกูไปเข้าห้องน้ำเดี๋ยวมาคุยด้วย โอเคนะ
เป็นบ้าอะไรตามเข้าห้องน้ำด้วย
ไม่ดมใช่ไหม ไม่ดมไม่ดม โอ้ยหล่อ หล่อ หล่ออ่ะเออเลยหล่ออ่ะ จริงๆอ่ะอยากจะบอกว่าแพ้ผู้ชายจริงๆกูแพ้ทุกคน แพ้ทุกคน
อยากอยากจะไปเข้าได้นะคะ
แพ้ทุกคนตั้งแต่
โอ้ย เออ
นี่มาไม่ว่า
สวัสดีค่ะ
เออสวัสดีครับ
The Icon Clinic ยินดีต้อนรับค่ะ
นักกีฬานักดนตรีแพ้หมดศิลปะแพ้หมด
ใส่เสื้อคู่มาแบบนี้ คู่รักแห่งปี หนึ่งเดียวกับโปรโมชั่นของทางคลินิกของเราค่ะ คืออะไรนั้น เดี๋ยวขออนุญาตเชิญลูกค้านั่งสบายๆทางด้านนี้ก่อนเลยค่ะ
ผมเขาเป็น แฟชั่น
โปรโมชั่นสำหรับทางคลินิกของเราที่จะมอบให้กับคู่รักแห่งปีในวันนี้นะคะ น้องๆที่ใส่เสื้อคู่มาแบบนี้โอ๊ยได้ทรีทเมนต์ฟรีไปเลยค่ะ แต่นี่นะคะ พี่ขอเล่าอย่างหนึ่งคือเรื่องมันมีอยู่แว่ว่า
ว่า
คือเรื่องนี้ค่ะ คือเมื่อวานมีคู่รักคู่หนึ่งค่ะ มาทางคลินิกของพี่นะคะ แล้วแบบปลอมมากคือพี่เนี่ยจับผิดแล้วดูออกเลยว่าเขาเนี่ยไม่ใช่คู่รักกันจริง ๆนะคะ ซึ่งพี่บอกเลยว่าประสบการณ์ของพี่ที่ทำงานที่นี่มากว่า1วันนะคะ1วันเลยขอบอกเลยว่า ดูออกอะ
ดูหน้าเอา
แต่ว่าน้อง ใช่ใช่ไหมคะ
เออ
ใช่ใช่ไหมคะ
ครับ
ดีค่ะดีดี คิดกันนิดนึงนะคะว่าคู่รักเขาต้องรักกัน
ครับ
ก็คือเงื่อนไขของเรานะคะ
จูบ
สบายๆค่ะ มีเงื่อนไขนิดเดียวง่ายๆนะคะให้ถ่ายรูป
แก
แล้วก็หอมแก้มกันแบบ มัวมัวมัว ได้ใช่ไหมคะ
ได้ครับได้ได้
ตอบเสียงหลงเลยได้
เพื่อยืนยันเป็นหลักฐานว่าเราเนี่ยเป็นคู่รักกันจริง ๆ ค่ะ
พี่ครับ ผมว่าไม่น่าจะดีนะครับพี่
ดีค่ะดีทำไมจะไม่ดีล่ะคะ ดีมากเลยค่ะเพราะว่าน้องสองคนเนี่ยเหมาะสมกันมาก เหมาะสมที่สุดแต่พี่เคยเจอเลย
ชี้เก่ง
เอาละค่ะพร้อมนะคะ
อีนี่ดูหน้าบานมากเลยอ่ะ
ถ่ายรูปคู่นะคะเอาเป็นน้องผู้ชายคนนี้หอมแก้มน้องนะคะดูแบบน่ารักกุ้มกลิ่มกุ้มกลิ่มแบบประทับใจแบบอ๋อ
ดูไม่รู้เลยดูจากดาวอังคารยังรู้เลย
เห็นแล้วแบบซาบซึ้งค่ะคราวนี้ขอเป็นน้องผู้ชายหอมแก้มน้องได้ไหมคะ ใช่เนี่ยแก้มแก้มแก้มขวาแก้มขวาเลยแก้มขวา
อืม
พร้อมนะคะพร้อมนะคะ หนึ่งสองสาม เดี๋ยว มันไม่ได้อะค่ะคือหน้ามันเกร็งนิดนึงขอแบบผ่อนคลายผ่อนคลาย
เออ
ดูแบบเหมือนเอาปกติที่อยู่บ้านนะคะ
อ่ะครับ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 
แล้วก็ขอเป็นน้องคนนึงหอมแก้มนะคะแบบ
อืม
แบบหวานๆเลยหวานๆเลยหนึ่งสองสาม
มึงมาทำเองมึงมาทำเองแหมจัดเก่ง
อืม
โอ้ยโทษนะคะใครโทรมาวะโทษค่ะ ถ่ายรูปอยู่ถ่ายรูปอยู่ โถ ทำงานเลยทำงาน
เป็นคนกรุงเทพ
ไอ้พันนี้ซ้ำนี้ซ้ำนี้ซ้ำนี้
เป็นคนกรุงเทพแต่กำเนิด
ที่บ้านค่ะ <laughs> คนที่บ้านเป็นคนจีนติดสำเนียงแบบคนใต้มา <laughs> แต่เป็นคนจีนนะคะ โอเคค่ะมาถ่ายรูปถ่ายรูปค่ะ คราวนี้ใกล้ๆชิดๆเลยหอมแก้มแบบเปรี้ยงๆเลยนะคะขอแบบอบอุ่นที่สุดนะคะขอแบบพี่อิจฉาตาร้อนพร้อมนะคะ1
เดี๋ยวก็มีคนโทรมา
2 3ดีค่ะดีค่ะไว้ค่ะยิ้มหน่อยอากอดแน่นๆเล
เออครับ
ยเดี๋ยวมาดูกันค่ะ อุ้ยหน้าน้อง <laughs> หน้าน้องน่ารักพี่ชอบพี่ชอบอ่ะเดี๋ยวดูค่ะอุ้ยเป็นไงคะหล่อเดี๋ยวทำทรีทเมนต์จากที่นี่ไปอุ้ยหล่อขึ้นเลยให้รางวัลตัวเองสักนิดนึงก่อนไปทำทรีทเมนต์1
ขายเก่งมาก
เนี่ย
2 3เจียม พร้อมกันค่ะ1 2 3เจียม
เจียว
เที่ยว
ดีค่ะไปค่ะคุณลูกค้าค่ะเชิญเลยเชิญเลยเชิญเลย
ครับ
วันนี้เนี่ยขอบพระคุณลูกค้ามากๆนะคะไว้วันหลังมาใช้บริการใหม่นะคะ
โอ้ครับ
น่ารักจังเลยนานๆทีจะเจอคุณลูกค้าน่ารักแบบนี้นะคะที่สำคัญเนี่ยต้องบอกว่าคราวหน้ามาบริการระดับพรีเมียมเหมือนเดิมค่ะ
ครับ ฮะ
และที่สำคัญนะคะราคาเราก็แบบว่า
พิตตี้เก่า
เออ
สบายสบายกระเป๋า
รู้
ราคาแบบว่าเอื้อมถึงแน่นอนค่ะ
ครับ
ที่สำคัญอย่างเลยนะคะมาง่ายนั่ง BTS มาลงสถานีทองหล่อค่ะแล้วก็จะเจอเลยนี่กับเดียเทมคลินิกค่ะนะคะไว้วันหลังมาใหม่นะ
ครับ ครับ
ไปทำอะไรไหม
ขอบคุณเดอะไอเทมคลินิกนะครับเดี๋ยวพวกผมขอตัวลาก่อนนะครับสวัสดีครับ
ค่ะ ได้ค่ะ สวัสดีค่ะ
ได้เราเหมือนอยู่พี่โหน่งไปหลอกเขาเราเป็นแฟนกัน
อุ้ยตายละ ตายละ นานๆทีเอาตายละตายละตายละ
โอ้ย
เมาเหรอ
กินยังไงเมาขนาดนี้เนี่ย
มึงจะทำอะไรตรงนี้อ่ะ
ชอบผู้ชายใส่เสื้อแบบนี้อีกแล้ว
มึงไม่ไปนอนหรอ
อีกแล้ว
ก็เปิดประตูให้พี่นี่ไง
เสื้อต้องเข้าแล้วแหละ
เออ ชอบหมด
อะไรเมื่อกี้กูเปิดเอง
ไม่ติด
เดี๋ยวเกะกะว่ะ
นี่
เอา
เฮ้ยไม่ต้องกูเอาออกเอง ทำเนี่ยก็เป็นแฟนกูนะ
อืม เป็นแหละ
อยากมีบ้างแบบนี้
เฮ้ย ไอพี่เจมส์
อยากมีแบบนี้บ้าง
เฮ้ย
น่ารักจังเลยอ่ะ
ดูแลดีเลยเนาะ ถอดให้หมดเลย
ไปอาบน้ำ
เอออาบอยู่
ไอพี่เจมส์ไปอาบน้ำ ยังลีลาอีกลุกไปอาบน้ำ
ต้องล้มจังหวะนี้
ไอพี่เจมส์
ล้ม
ต้องมีแหละ
ล้ม
ลุกไปอาบน้ำ
ล้ม ล้ม
ไปอาบน้ำก่อน
หน้าชนหน้าชน
เอ้ยยุ่งอะไรกับกูนั่งหนาวะ
ล้ม
ไม่มีตรงนี้
อยู่นี่
มันล้นแล้วเนี่ย
ไม่มี
ไปอาบน้ำไป
เฮ้ยกูจะนอน
เดี๋ยว
ไปอาบน้ำเฮ้ย
วันเวลาเปลี่ยนไปกับความรักที่เริ่มเพียงหนึ่งกลายมาเป็นความรักที่ลึกซึ้งกินใจ
ได้ไหม จังหวะเนี้ย ได้เหอะนานแล้ว
ขอฉันขอเพียงเธออยู่ข้างๆกัน ขอมีเธอและฉันกับความรักที่แสนงามต่อจากวันนี้มันจะเป็นเช่นไร
ไม่รู้ว่าจะใส่
ปล่อยหัวใจนำพาความรักไป
จะต่อ โอ้
ไม่มีน้ำยาเลย
ขอฉันขอเพียงเธออยู่ข้างๆกัน ขอมีเธอและฉันกับความรักที่แสนงามต่อจากวัน
หลังจากวันนั้น เราก็สนิทกันมากขึ้น ไม่ว่าจะทำอะไร
มันจะเป็นเช่นไร
จะไปที่ไหน ก็ต้องตัวติดกันตลอด
ปล่อยหัวใจนำพาความรักไป
ผมก็ไม่รู้นะ ว่าความสัมพันธ์ดีๆแบบเนี้ยมันก่อตัวขึ้นมาตั้งแต่เมื่อไหร่
โอ๊ยน่ารักอ่ะ
รู้ตัวอีกที ผมก็ขาดพี่เขาไปไม่ได้ซะแล้ว ยิ่งนับวัน ก็ยิ่งรู้สึกดี ยิ่งนับวัน
ถ่ายพรีเวดดิ้งแน่เมื่อกี้เนี้ย
ก็ยิ่งผูกใจไปกับพี่เขามากขึ้น จนทำให้หัวใจของผมมันเฝ้ารอ
เหมือนตัวเองปะ
การได้เป็นเจ้าของหัวใจพี่เขาจนเต็มที
แต่ ไม่ใช่รองเท้าผ้าใบ ส้นสูง
ก็แอบหวังมาตลอดนะ
เอาเหรอ
ว่าจะมีสักวันไหม
กูรู้หมด
ที่เราสองคนจะได้ลงเอยด้วยคำว่า
หล่อว่ะใส่ชุดสูทแล้วอ่ะ
คนรัก
โอ๊ยอะไรอะไรเกินไปเกินไปแย่แย่
ทำแบบนี้ไม่ได้
ทำไมอ่ะ
เราพื้นติด ฮัลโหล
ขอดูหน่อยฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล
ไม่ได้
ฮัลโหลครับแม่
สบายดีไหมลูก
สบายดีครับแม่มีอะไรเปล่า
คือ แม่มีเรื่องจะคุยด้วยนะลูก พอดีป้านกแกป่วยหนักเข้าโรงพยาบาล อยากให้ลูกย้ายไปอยู่ดูแลป้านกแกหน่อยนะจ๊ะ แกพักอยู่ใกล้ๆมหาลัยลูกพอดี
อาการหนักเลยเหรอแม่
ใช่จ้ะ ลูกย้ายไปดูแลแกหน่อยได้ไหม
ช่วงนี้เลยเหรอครับ
อ่า
เศร้า เศร้าเลยไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่ไปอยู่แทนลูกไม่ต้องร้องไม่ต้องร้องเดี๋ยวพี่ไปพี่ เออพี่รู้สึกว่าพี่ว่าง
ใช่
อุ้ย
พี่ทำได้ดีมากกว่านั้นอีก
ใช่พี่ไปเองพี่ไปเอง
กวาดห้องได้ทำอาหารได้
จ้าไม่ต้องหาหยุดหยุดหยุดพี่ทำได้ทุกอย่างพี่ทำทุกอย่างพี่เก่ง ไม่ต้องร้องไม่ต้องร้อง
งานประดิษฐ์นี่คือบอกได้เลยว่าอันดับหนึ่ง
ทำไม่ได้
อันดับหนึ่ง
โอ๊ย นิงโน่
อืม
ได้แม่ ยังไงแม่โทรบอกผมด้วยนะ ครับแม่
ไปเหอะไปเลยไปเลยเดี๋ยวฉันไปอยู่แทน
เออพี่เจมส์ พี่เจมส์เป็นไรวะเนี่ย
เปล่าเว้ยกูไม่ได้เป็นไรแล้วมึงมีอะไรอ่ะ
เออจะบอกว่าช่วงอาทิตย์หน้าผมจะไปทำงานไปด้วยกันปะ
อาทิตย์หน้าเหรอ เออกูไปด้วยกูว่างทั้งอาทิตย์เลยเว้ย แล้วมึงไปไหนกันอ่ะ
ส่วนรถไฟอ่ะ
เออได้ เออเดี๋ยวเพื่อนกูอ่ะที่ชื่อสมายมึงจำได้ใช่ปะ
เฮ้ยจำได้
เออเดี๋ยวเพื่อนกูไปด้วย
โอเค
โอเคนะ
ครับ
เพราะหัวใจ มันบอกว่ารักเพราะหัวใจ มันบอก ต้องรักเธอ
จบกันไปแล้วนะคะสำหรับ EP นี้นะคะ ต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราจะมาบอกความรู้สึกว่าชอบซีนไหนแล้วก็อยากมี moment แบบนี้ในซีนไหนกันบ้างดีกว่าเนอะเริ่มจากพี่โหน่งก่อน
อืม
พี่โหน่งชอบซีนไหนคะ
ซีนที่ชอบก็คือซีนตอนที่ไม่สบายแล้วเช็ดตัว
โอ้ ยอันนี้ก็ฟินอ่ะ
เพราะว่า <laughs> เราไม่เคยมีใครทำอะไรแบบนี้
เออมีแต่คนไปดูแลเขา
ก็
ใช่ไหม
นิดนึง
อ๋อ แล้ว moment ไหนอะที่รู้สึกว่าแบบเฮ้ยอยากมีจังเลยแก
<laughs> อืม ก็ตอนเมาเหมือนกันนั่นแหละ
อ๋อ
แต่มันไม่ได้แบบ แล้วก็ไปจูบกันไม่ใช่แต่มันเป็นการเมาแล้วเขาว่าเมาเมาอยู่ข้างๆนอนอยู่ข้างๆ
อ๋อ อื ม
แล้วเขาก็ลุกขึ้นมาแล้วเขาก็อ้วกใส่เรา
อ๋อ ไม่ได้น่ารักเลยเออ
<laughs> แต่คืออ้วกจริงอ้วก
โอเคโอเคอ๋อโอจริงเออ
เออจ้า
จิ๊บเหรอจิ๊บชอบ moment ที่แบบว่านางอะเปียกฝนและนางอะไม่ให้เบอร์จะชอบรู้สึกว่าแบบเฮ้ยเราชอบผู้ชายปากแข็งว่าแบบ
อืม
เหมือนแบบ จะไม่ให้คิดอะไรแต่จริงๆแล้วฉันคิดนะฉันปากแข็งอะไรเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยฉันชอบซีนนี้มันดูแบบฟินๆแบบ
อืม เอา
แค่นั้นแหละ
<laughs> แล้วฉากไหนล่ะ
ฉากไหนที่รู้สึกว่าแบบอยากให้เกิดขึ้นหรอ
เอออยากให้เกิดขึ้น
ก็น่าจะเป็นตอนเมานั่นแหละแบบ แต่ในชีวิตจริงอะจะไม่ได้หลับนะจ๊ะ
อืม
ล้อเล่นกบกบนี่แหละชอบตอนเมาเนี่ย
แม่อย่ามาดูนะแม่ไม่เยอะ
เอาละ มันเป็นการแสดงค่ะคุณแม่ค่ะ
แม่มาดู
ก็ฝากติดตามด้วยนะคะสำหรับ EP ที่ยังเหลือนะคะ ว่าเรื่องราวจะเข้มข้นและสนุกแค่ไหนค่ะ
สามารถติดตามได้ทางเพจ DoubleM Studio และช่อง YouTube ห้องนี้พี่ให้นายนะคะ ออกอากาศทุกวันพุธเวลา 3 ทุ่มครึ่งนะคะ
และอย่าลืมนะคะสำคัญมากเลย อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็สั่นกระดิ่งให้พวกเราด้วยนะคะ
สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะคะ อยากมาพูดคุยกับเราสามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างเลย เราเนี่ยจะอ่านและก็ตอบคอมเมนต์ให้กับทุกๆคนเลยนะคะ
ใช่แล้วค่ะสำหรับวันนี้นะคะ พวกเรา Why Class ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า